สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฮอยไทย อีสาน สิพามาเก็บเอาใบพลูสด ไปเฮ็ดยารักษาโรคเนาะจ้า ใบพลูสดมีตัวยารักษาโรคภายนอกได้เป็นอย่างดีเลยจ้า อย่างเช่น โรคเกี่ยวกับผิวหนัง วิธีเก็บใบพลูต้องเก็บเอาแต่ใบแก่เท่านั้นเด้อจ้า ถึงจะมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคได้ดี ใบพลูนอกจากจะเป็นยารักษาโรคภายนอกแล้ว ผู้เฒ่าสมัยก่อนสมัยโบราณนี่จ้า เพิ่นก็ยังเอาใบพลูสดนี่มาห่อหมาก ห่อแก่นคูน เพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดคำหมากเคี้ยว แต่ว่าสมัยนี้ก็ยังมีผู้เฒ่าบางคนที่เพิ่นนิยมเคี้ยวหมากกันอยู่คือเก่าเนาะจ้า ส่วนมากก็สิอยู่แถวภาคอีสานนี่ล่ะจ้า สำหรับสูตรแรก เราจะใช้ใบพลูสดอยู่สองถึงสามใบจ้า พอได้ใบพลูสดมาแล้วนี่ เราก็สิเอามาตำให้มันละเอียด สำหรับสูตรนี้จะช่วยรักษาอาการผื่นคัน ลมพิษ พิษจากมดจากแมลงที่มันมากัดเรานี่ล่ะจ้า ถ้าผู้ใดมีอาการผื่นคันเป็นลมพิษ มีผื่นพิษที่เกิดจากพวกแมลงพวกมดกัด ก็เฮ็ดสูตรนี้ล่ะจ้า แล้วก็ทาหม้องที่มันเป็น มันก็สิค่อยยุบลงจ้า พวกตุ่มที่มันขึ้นมานี่ พอตำละเอียดแล้ว เราสิใช้เหล้าขาวจ้า หรือว่าใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ มาผสมจักก๊งหนึ่งนี่ล่ะจ้า ตำละเอียดแล้วก็เอาเหล้าขาวผสมลงไป ถ้าลูกหลานผู้ใดเกิดเป็นลมพิษหรือว่าเกิดแพ้พิษแมลงขึ้นมานี่ เฮ็ดสูตรนี้ใช้เลยเด้อจ้า เอาใบพลูมาตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับเหล้าขาว แล้วก็เอาไปทาหม้องที่มันมีตุ่มมีผื่นขึ้นนั่นล่ะจ้า เดี๋ยวมันก็สิหายทันทีเลยจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจ้าสำหรับสูตรแรก เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่สองกันเลยจ้า สำหรับสูตรที่สองเป็นสูตรรักษาโรคกลากโรคเกลื้อนจ้า ขั้นตอนวิธีเฮ็ดคือกัน แต่ว่าส่วนผสมสิบ่คือกันจ้า สำหรับรักษาโรคกลากโรคเกลื้อนนี่ เราก็เอามาตำให้ละเอียดซะก่อน จากนั้นเราก็สิเอาน้ำเปล่ามาผสมจ้า ใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งแก้วก๊งเหล้านั่นล่ะจ้า ถ้าผู้ใดเป็นกลากเป็นเกลื้อนอยู่บ่เซานี่จ้า เฮ็ดสูตรนี้ทาเลยจ้า มันก็สิค่อยหายไป บ่ต้องไปซื้อยาให้มันเปลืองเงินจ้าพี่น้อง พอเราตำใบพลูละเอียดแล้ว เราก็สิเอาน้ำเปล่านี่ล่ะจ้า นี่ แก้วนี่ล่ะจ้า ผสมลงไป อย่าลืมว่าใช้ใบพลูประมาณสองถึงสามใบแค่นั้นเด้อจ้า ก็เป็นอันว่าแล้วแล้วนะจ้า สำหรับสูตรรักษาโรคกลากโรคเกลื้อนนี่จ้า เป็นจั่งใดจ้า เฮ็ดง่ายบ่ ก็แค่ตำใบพลูผสมกับน้ำเปล่า เราก็ได้ยารักษาโรคกลากโรคเกลื้อนแล้วจ้า บ่ต้องไปซื้อยาให้มันเปลืองเงินเนาะพี่น้อง ก็ลองเอาไปเฮ็ดใช้เบิ่งเนาะจ้า ถ้าผู้ใดยังเป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์เด้อพี่น้อง คนอื่นเพิ่นสิได้รู้นำเราว่าใบพลูมันสามารถรักษาโรคกลากโรคเกลื้อนได้ รักษาพวกลมพิษ ผื่นคันได้ ถ้าผู้ใดถูกใจฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ